สวัสดีจ้าพี่นัทจ้ากามาพ้อกันอีกแล้วกับการรวยทิพย์ครั้งที่2/6จ้ะ กะเธอแล้วนี่เนาะบ่ไกลเลยเนาะจ้ะแต่ว่าความอยากมันก็มีคือเก่ากะจังว่าเลยจ้ะมันไผบ่อยากรวยเนาะ มื้อนี้ มีของเล่นใหม่ อันนี้ จ้ะ ใบละ3ยูโรกับประมาณ100กว่าบาทบ้านเฮา อันนี้นี่เฮาสิเล่นได้ทุกมื้อมื้อละจักใบก็ได้ก็แล้วแต่มันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งถ้าไผมีทุนหลายมักสนุกก็ เล่นได้ อันเท่าที่เฮาต้องการเลยแต่ว่าข่อยก็โดนๆเทื่อดอกใบนี้ ใบละ3ยูโรนี่ข่อยบ่ค่อยซื้อเด้อข่อยว่ามันแพง แต่ข้างหลังนี่จ้ะมันเขียนว่า รางวัลสูงสุด300ยูโร ใบละ300ยูโรนี่สิมี400ใบต่อการพิมพ์เทื่อหนึ่งแต่ข่อยก็บ่ฮู้นะว่าเขาพิมพ์มาหลายปานใดนะจ๊ะ นี่คือข้างหลังมันจ้ะ วิธีเล่นก็ง่ายๆจ้ะ เฮาก็ขูดนี่จ้ะที่เขาให้เนาะ มันสิมีแบบว่าจำนวนยูโรแล้วก็ หมายเลขคือตรงนี้กับ ที่เขากำหนดมาเนี่ยจ้ะมันต้องคือกันแล้วเขาก็สิบอกว่าเฮาได้รางวัลจักบาทเดี๋ยวเฮาไปขูดกันเบิ่งเนาะจ้ะ เล่น หวยเล่นเบอร์อยู่นี่บอกตามตรงเด้อว่า มันบ่ได้คือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮามันมีใต้ดินเทิงดินถ้าใต้ดินมันบ่ถือกฎหมายมันบ่ล่ะแต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีเด้อแบบผิดกฎหมายมันมีแต่ถือกฎหมาย ยูโรแจ็คพอตมันก็เป็นของ รัฐบาลจ้ะ แล้วก็ ถ้าสิเล่นหวยเล่นอยู่นี่เล่นได้ทุกมื้อจ้ะ เขาขายทุกมื้อ ถ้าเป็นยูโรแจ็คพอตรางวัลมันสิใหญ่ แต่ว่าเขามีอาทิตย์ละเทื่อ ถ้าแบบอื่นทุกมื้อก็ได้จ้ะแต่ว่าข่อยก็เล่นบ่เป็นบ่ฮู้ว่าเขาเล่นจั่งใดอะนะ ถ้าเฮาติดเนาะเฮาหมกมุ่น เฮาอาจสิบ่มีเงินมีทองเหลือก็ได้ แต่ถ้าเฮาเล่นแต่ ถ้าเฮาเล่นแค่ม่วนๆจ้ะแค่ม่วนๆบ่ต้องไปหวังหลายเฮาก็สิบ่ได้เสียดายหลายถือว่า ซื้อความสุขเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะจ้ะ นึกถึงบรรยากาศออกหวยรวยเบอร์อยู่บ้านเฮาเนาะ คนขายลอตเตอรี่นั่งเป็นแถว มื้อรองมื้อหลักจั่งซี้นะ แล้วก็ลูกค้าก็สิมาหาเลือกเลขที่เจ้าของมัก เลขที่เจ้าของฝันจั่งซี้นะ มื้อรองมื้อหลักนี่คนขายหวยขายดีเด้อจ้ะ ข้อยก็เคยขายคือกัน แต่ว่าสู้บ่ไหว สู้ย่างเมื่อย เมื่อยขาแหม เป็นอาชีพที่บ่ถนัดเลยจ้ะ แต่ก็จั่งว่าเนาะ แม่นไผบ่อยากรวย ความฝันเรื่องถูกหวยนี่ อย่าว่าแต่คนจนเด้อจ้ะ คนรวยก็ยังฝัน เพราะว่าอิหยังมันเป็นเงินที่แบบว่าคล้ายๆ เงินเทวดาให้เนาะ ซื้อใบละ 100 เนาะ เขาเขียนว่า 80 นั่นล่ะ แต่ซื้อใบละ 100 ซื้อ 100 บาท ถูก 6 ล้านจั่งซี้เนาะ แม่นไผสิบ่อยาก แม่นไผสิบ่ตื่นเต้น แม่นไผสิบ่อยากถูก แม่นบ่ล่ะจ้ะ ใบแรกผ่านไปแล้วจ้ะ ที่เขากำหนดทางหน้ามันนั่นน่ะจ้ะ นัมเบอร์ แล้วก็เห็นบ่จ้ะ จำนวนเงินมันก็สิอยู่ข้างล่าง บ่ถูกจักโต บ่เข้า บ่ใกล้เคียงเลย เฮามาลุ้นใบที่สองกัน อยู่นี่ ส่วนใหญ่ที่เห็นเวลาเสี่ยงโชคก็มีแต่พวกเกษียณ พวกผู้เฒ่าบ่มีหยังเฮ็ด ไปย่างห้างก็แวะซื้อจั่งซี้นะจ๊ะ มันก็ยังเป็นความหวังของทุกๆ คนอยู่นั่นแหละจ้ะ เรื่องหวยเรื่องเบอร์เนาะ ถูกแจ็คพอตมาเว้ยเนาะ 10 ล้านยูโรว่าซั่น รวยเลยข้อย มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องหวยที่คิดสิเก็งไว้ซื้อนั่นแหละจ้ะ ที่ถึงเอิ้นว่ารวยทิพย์เนาะ เพราะข้อยบอกไว้คลิปที่แล้ว ว่าสิเล่นแบบนี้ประมาณหกเทื่อ หกเทื่อนี่สิบ่เสียเงินซื้อเด้อจ้ะ แค่มาเก็งเลขไว้อะนะ หกงวดนี่ คิดว่าเก็งไว้นี่มันสิเข้าจักงวดบ่ แต่งวดนี้ข้อยก็บ่มีหวยอิหยังอยู่ในใจดอกว่า แต่ข้อยสิเอาอันอิหยังดี อายุแฟนข้อยมาซื้อ ลาวอายุ 59 เนาะ ใกล้สิถึงวันเกิดลาวแล้วนะ อีกบ่จักมื้อนี่ล่ะ ก็ 5995 จำไว้เด้อจ้า 5995 เวลาหวยออกเนาะจ้ะถ้ามันหลังจากที่ไอ้คลิปวิดีโอข่อยออกไปแล้วข่อยสิลงไว้ใต้คลิปเด้อจ้ะลุ้นกันม่วนๆ6เทื่อ6งวด แค่เล่นกันม่วนๆจ้ะสิรวยทิพย์หรือสิจนทิพย์ ถ้าใกล้หวยออกก็ตื่นเต้นกันทุกคนแหละเนาะจ้ะ อยู่นี่มันบ่ได้มีลอตเตอรี่เป็นใบคือบ้านเฮาเด้เนาะแบบนั้นเนี่ยย่างไปเห็นคนขายเฮาก็ไปดึงเอาเลยอยากได้ อันเบอร์ใดเลขใดน่ะแหมมันก็ม่วนไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไผบ่มีเลขเด็ดเลขดังก็ สรรหาอาจารย์อิหยังไปทั้งพุ่นละเนาะบ้านเฮาแต่นี่กับเขาก็บ่ได้ เฮ็ดคือบ้านเฮาดอกมันก็ต่างอยู่เนาะ ข้อยก็บ่เคยอันนี้ดอกบ่เคยไปขูดต้นไม้ ไปหงายท้องอัน ไอ้นางหยังเนาะ นางอุทัยเทวี บางคนบ่มีเลขเด็ดเพิ่นก็ไปหงายท้องอุทัยเทวีเนาะบ้านเฮา อยู่นี่เขาบ่มีแบบนั้นเด้อจ้า ใบที่สองก็ออกมาแล้ว2ใบ6ยูโร200คิดเป็นเงินกับประมาณ200บาท เอามาขูดเล่น บ่เข้าจักโตคือกันจ้า ก็บอกแล้วเนาะคนบ่มีดวงเฮาก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ก็เลยสิพาหมู่เจ้ารวยทิพย์นี่แหละจ้าเก็งไว้เนาะจ้า5995 5995ถ้าเบิ่งสิ้นเดือนเด้อจ้าว่ามันสิเป็นจั่งใด เบิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Thailoei palor ให้พี่นัทเด้อจ้าม่วนๆนำกันจ้าสวัสดีจ้า